สวัสดีครับ จากเพจ อะโวคาโด้ ทูโฮม วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้เรามาดูแปลงลูกค้านะครับที่อำเภอเมืองนะครับ เป็นที่ราบนะครับที่ตรงนี้สูง สองร้อย กว่าเมตรนะครับ สองร้อยเก้าสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยจะมี ดินที่ยกโคกไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอสลับกล้องนะครับ อ่าอันนี้เป็นสวนของลูกค้านะครับ ยาวไปจนสุดลูกหูลูกตานู่นเลยนะครับ ตรงหลังคาสีน้ำเงินนู่นนะครับ ข้างหลังมีบ่อปลานะครับ แล้วก็มีคลองไส้ไก่นะครับ รอบๆนะครับ ดังนั้นระบบน้ำที่นี่ จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อ ตอนนี้ลูกค้าให้เรามาดูนะครับว่าจะสั่งต้นอะโวคาโดเรา หลายร้อยต้นนะครับ แล้วก็จะมาดูว่า สวนที่นี่นะครับ บริหารจัดการยังไงได้บ้างนะครับสวนที่นี่เป็นดินที่ยกโคกนะครับ ลักษณะที่นี่เป็นฟาร์มหมูเก่า แล้วก็ตอนนี้กำลังยกโคกดินขึ้นมานะครับ ดินลักษณะที่เนี่ยเป็นดินลูกรังนะครับ ดินลูกรังก็จะเป็นดินปนหินปนทราย ดังนั้น ธาตุอาหารจะไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ขุด ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ ข้างบนนี้ แล้วก็ผสมวัสดุปลูกเข้าไป เช่น แกลบดิบ แกลบเผา ขุยมะพร้าว ใบไม้แห้งนะครับ หรือดินปลูกก็ได้ ถ้าเอาจะเอาง่ายนะครับ ก็ผสมเข้าไปแล้วก็กลบนะครับ กลบเสร็จแล้วก็จกนะครับ ลองขี้บัวก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็กลบ กลบเสร็จปุ๊บ ก็จกดินแล้วก็ปลูกข้างบนนะครับ นี่ หลายร้อยต้นนะครับ ประมาณ สี่ห้าร้อยต้นนี่สบายๆเลย นะครับ แล้วก็ ต้นพันธุ์ของเรานะครับ อายุแค่หนึ่งปีแปดเดือนก็สามารถให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ แล้วก็ดูแล service นะครับ เกิดลูกค้าอยากเพิ่มตรงนั้นตรงนี้เราก็จะให้คำแนะนำตลอดนะครับ เบอร์โทรนี้เราใช้มา สิบเจ็ด ปีนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะหายไปไหนนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับ ไลน์ ศูนย์ แปด เอ้ย ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็มีอะไรก็โทรปรึกษาก่อนได้นะครับ นี่พื้นที่ตรงนี้ยกโคกนะครับ ข้อดีของการยกโคกก็คือทำให้ ดูแลเรื่องบริหารจัดการน้ำได้ง่าย เช่น ถ้าเกิดฝนมันตกหนักๆนะครับ เวลาเราปล่อยก่อนให้ ปล่อยให้ดินแห้งก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิต ก็จะเป็นข้อดีในการเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าดินตรงเนี้ย ดินตรงเนี้ย เวลาถ้ามันแช่น้ำไว้นานๆใช่ไหม มันก็จะดูดน้ำเข้าไปที่ผลเยอะนะครับ เวลาเราเก็บเกี่ยวในช่วงที่ฝนมันตก แล้วเอาไปไว้ที่ลูกค้าเนี่ย ปัญหาคือผลมันก็จะเน่าก่อนที่มันจะสุกนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ การยกโคกก็เป็นข้อดีนะครับ ก็คือหนึ่งปรุงดินได้ง่าย แล้วเราปรุงดินเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ เกิดดินมันไม่ดีใช่ไหมในระยะยาวเราก็เอาแกลบเอาพวกอินทรีย์วัตถุนะครับ ถมเข้าไปนะครับ มันถมเข้าไปเรื่อยๆ ดินก็จะมีธาตุอาหารเพียงพอ นะครับ ต้นพันธุ์อะโวคาโดนะครับ สามารถปลูกในที่ราบได้นะครับ พื้นที่แค่สองร้อยกว่าเมตรจากระดับน้ำทะเล เดี๋ยวผมดู แป๊บหนึ่งนะครับ สองร้อย ตรงนี้นะครับ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ สองร้อยเก้าสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเล ดังนั้น ปลูกได้นะครับ ปลูกได้ ภาคกลางก็ปลูกได้ผล ปลูกได้ทั่วทุกภาคนะครับ บอกเลยว่าปลูกได้ทั้งทั่วทุกภาคนะครับ แล้วเราก็ให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ดูแลให้นะครับ ใครอยากเริ่มธุรกิจ ปลูกอะโวคาโดถามว่า คนกลัวว่ามันจะล้นตลาดนะครับ บ้านเรานะครับ สายพันธุ์ไม่ดีเนี่ยเพียบเลยนะครับ สายพันธุ์พื้นเมือง สายพันธุ์อะไรที่มัน ที่มัน ตลาดไม่ต้องการน่ะ เริ่ม เริ่มที่จะ จะบอกว่าไง เริ่มที่จะล้นนะครับ แต่สายพันธุ์ที่ดีเนี่ย ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับ ก็ยังน่าทำนะครับ แล้วก็ต้องรีบทำด้วยนะครับ สอง ตลาดแปรรูปก็ยัง ก็ยังสดใสนะครับ ก็ยังสดใส เพราะว่าอะไร เพราะว่าตลาดแปรรูปเนี่ย เอ่อ เขายังต้องการ เอ่อ ผลผลิตที่เอาไปนะครับ จะสกัดน้ำมัน ทำน้ำปั่นนะครับทำฟิตไดแช่แข็ง ทำครีมเครื่องสำอาง พวกนี้สามารถไปได้หมดนะครับ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ นะครับ แล้วก็ เอ่อ มีคุณค่าทางสารอาหารสูงนะครับ ต่อไปเนี่ย คนจะ คนจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ หาผลไม้ที่มีประโยชน์มารับประทานนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ สนใจต้นพันธุ์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า นกตัวนะครับ ต้นพันธุ์ต้องเป็นต้นเสียบยอดพันธุ์นะครับ เพราะว่า หนึ่ง ติดผลได้เร็ว อายุแค่ หนึ่ง ปี แปด เดือน สอง เอ่อ ได้สายพันธุ์แท้แน่นอนนะครับ ถ้าซื้อกับเรายังไงก็แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า เอ่อ เรา เราต้องรับซื้ออะ ถ้าเราเอาพันธุ์ไม่ดีให้นะครับ มันก็จะมีปัญหาในระยะยาว ดังนั้นสำคัญมากๆนะครับ เรื่องสายพันธุ์ เพราะว่ามันเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกนะครับ ไม่ใช่ซื้อเจ้านั้นเจ้านี้ แต่ว่าจะบอกว่าไง ซื้อเจ้านั้นเจ้านี้แต่ เอ่อ เอาสายพันธุ์ไม่ดีมาให้นะครับ มันก็เสียเวลานะครับ แล้วเขาก็ขายปุ๊บหายเลยอย่างนะครับ มันก็จะมีปัญหา แต่เราก็ดูแลตลอดนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ มีอะไรสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่า มีอะไรสอบถามเข้ามาได้เลย เรา เราตอบหมดนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับ ใช้มา สิบเจ็ด ปีคิดดูนะครับ เราไม่มีโกงนะครับ ไม่มีขาย ขายออนไลน์เราส่งทุกเจ้านะครับ เสียเน่า เอ่อ ต้นตายต้นอะไรพวกนี้เรา เราเคลมให้นะครับ สินค้ารับประกันระหว่างขนส่งนะครับ หักตายพัง นะครับ ส่งให้ใหม่ไม่ต้องเสียค่าอะไรเพิ่มเลยนะครับ เนาะ สำหรับ วันนี้นะครับ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เราที่สนับสนุนเรานะครับ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ กดไลค์กดติดตามแล้วเดี๋ยวเราเอามาแชร์กันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ